โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม WoW Tanks Blitz กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กับการซื้อรถถังครับที่มีชื่อว่า IS-5 นะครับ ซึ่งวิธีการที่จะซื้อมันมาเนี่ยจะซื้อยังไงนะครับ เนื่องจากว่าในเกมนี้เราสามารถซื้อ IS-5 ได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอร้านค้ามาขายนะครับ สามารถซื้อได้เลย ในราคา 1,500 ทอง แต่มันจะมีปัญหาอยู่ที่ว่าบางคนซื้อไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะซื้อยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่คุณจะต้องมีนะครับสำคัญที่สุดเลยคือต้องมีกองทัพก่อนนะครับ หรือว่ามี clan นะคุณต้องมี clan ก่อนนะครับ กดมาอันที่ 3 นะ อันที่ 3 มันคือเสบียงกองทัพนะครับ ซึ่งเสบียงกองทัพเนี่ย benefit ของมันมีเยอะมากนะครับ เช่นกดให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะลดนะครับ ลด 5% ลด 5%ไอ้ที่ลด 5% 10%เนี่ยคือลดเครดิตที่ใช้อะนะ ลดเงินที่ใช้นะครับ ถ้าเราอยู่ใน clan ที่มีเสบียงเนี่ย tier 10เนี่ย เราจะได้ลดเยอะมากนะครับไอ้ยุทโธภัณฑ์บางชิ้นเนี่ยมันราคาถึง 7,000 กว่าเงี้ย แล้วก็ลดถึง 10%เลยนะ ก็แบบถ้าเหมือน 7,000 กว่าอาจจะลดไป 700ครับ มันก็จะประหยัดได้นิดหน่อยนะ และการที่เราจะทำการซื้อ IS-5 เนี่ยครับ เราจะต้องมีเสบียงตัวนี้เป็นเสบียง tier 10 ก่อนนะครับ และการเข้าถึงส่วนตัวก็ต้องเป็น tier 10 เช่นเดียวกันนะครับ คุณสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเห็น cursor เมาส์นะ ตัวนี้มันจะเป็น EXP ที่เราต้องใช้นะครับ EXP ในการปลดล็อกเสบียงสูงสุด หมายความว่าอะไร ก็คือคุณจะต้องอยู่ใน clan ก่อนนะครับ แล้วคุณก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าไอ้ดาวเนี่ยมันจะเต็มนะครับ เต็มถึง tier 10 ถึงจะสามารถซื้อได้นะครับ ซึ่งวิธีการซื้อ IS-5 นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า คือช่วงนี้ ID ผมไม่มีตังค์นะครับ แล้วผมอะทำคลิปเกี่ยวกับ IS-5 ไว้แล้ว แต่พอดีว่าข้อมูลมันไม่ครบนะครับ ก็เลยมาอัดใหม่ เดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็ทำการกดที่ IS-5 นะครับ กดเข้าไปกึ๊บ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะ แล้วก็กดมาตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าของคนอื่นจะขึ้นเป็นเด้งหน้านี้เลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเคยซื้อมาแล้วนะครับ วิธีการจะซื้อ IS-5 ก็คือเตรียมทองไว้ 1,500 ทองนะครับ อยู่มุมล่างขวานะ 1,500 ทองก็กดซื้อไป นะครับ ก็จบแล้ว คุณก็ได้ IS-5 มาในครอบครอง แล้วบอกว่าทำไม IS-5 ผมหายไปไหน ผมเพิ่งขายเมื่อกี้นะครับ เพื่อโชว์ให้คุณดูว่าราคามันเท่าไหร่ ซึ่งผมก็สามารถกู้คืนได้ในราคา 600,000 โอเคนะครับ เรากลับมาหลังจากที่เราซื้อขาย IS-5 เสร็จนะครับ ต้องขออภัยเกี่ยวกับเสียงด้วย เพราะว่าตอนนั้นเพิ่งตื่น ซึ่งมันจะมีปัญหาอันนึงก็คือการเข้าถึงส่วนตัวมันไม่ tier 10เว้ย แม้ว่า clan คุณจะ tier 10 ก็ตาม แต่ถ้าเข้าถึงส่วนตัวมันไม่ tier 10 เนี่ย มันก็จะใช้ benefit พวกนี้ไม่ได้นะครับ มันก็จะใช้ได้แค่แบบถึงแค่แบบถ้าถึงเวล 5 ก็ใช้ได้แค่ตั้งแต่เวล 5 ลงไปอันนี้คือจะแย่นิดนึง ซึ่งเดี๋ยวจะไปดูกันว่าตัวอย่างมันเป็นยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่กับ ID รองนะครับ ID รองของผมเนี่ยเสบียง tier มันยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดว่าผมกดเข้ามาใน clan เนี่ย กดเสบียงนะครับของใน clan เนี่ยมันจะล็อกไว้ใช่ไหมมันจะล็อก 789 ไว้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถดูได้ตรงนี้การเข้าถึงส่วนตัวนะ เห็นไหม ตอนนี้คือกำลังปลดล็อกการเข้าถึงนะครับเสบียง tier 7นะขาดอีกเยอะเลย 200,000 กว่าดาวนะครับ 200,000 กว่า EXP เลย ซึ่งวิธีการเร่งไอการเข้าถึงส่วนตัวเนี่ยให้เป็น tier 10ไวๆนะครับ ก็ มีน้อยทางมากนะครับ อย่างแรกคือเล่นครับ เล่นอย่างเดียว grinding ไปเรื่อยๆครับ มันต้องใช้เวลาสักพักนะ ไม่ใช่ว่าใช้เวลาแบบแป๊บเดียวนะ มันก็ใช้เวลาอยู่นะ น่าจะสักหลายสัปดาห์ถึงหลายเดือนเลย ถ้าเกิดขึ้นอยู่กับความตั้งใจเล่นนะแล้วก็มีวิธีหนึ่งคือการเร่งความเร็วนะครับ เราสามารถใช้ประสบการณ์อิสระหรือ Free XP เนี่ยในการช่วยนะในการช่วยได้ ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ1ดาวส้มได้ 2 ดาวฟ้า ถ้าเกิดว่าคุณใส่ไป 200,000คุณจะได้ 400,000 แต่สิ่งที่แลกมาก็คือดาวส้ม ซึ่งดาวส้มเนี่ยเอาไปวิจัยชิ้นส่วนรถกับวิจัยรถดีกว่า โอเคนะครับ ก็สำหรับการซื้อ IS-5 มาเล่น ก็จะเป็นพอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ